โอ้หนูดีใจจ้ะพ่อกับแม่มาหาหนูอีก เดี๋ยวหนูไปหาฤาษีก่อนจ้ะหนูจะไปไหว้ฤาษีก่อนนะพ่อกับแม่มาขอไม้ตะพดฤาษีเนาะ
ครับ
เดี๋ยวหมูต้องไปบอกฤาษีก่อนจ้ะพ่อกับแม่มา ต้องไปขอ ฤาษีก่อนจ้า เอาแค่นี้นะจ้าหนู ไปนะจ้า พ่อกับแม่ก็ถ้าถูกก็มาหาหนูอีกนะจ้าอย่าทิ้งหนูนะจ้าหนู
มา
ตะเคียนทองจ้า
แล้วจะไปนู่นอีกไหมนี่
ไปไหนจ้า
ไปบ้านนู่น
ไปจ้าเดี๋ยวงวดนี้หนูไปอีกหนูไม่ทิ้งพ่อกับแม่หรอกจ้ายังไงหนูก็ไป
วันไหนไปวันไหน ใกล้
ใกล้ๆจ้า หนูขอสวัสดีนะจ้าสวัสดีจ้า
ๆครับสวัสดีครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัมมาสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ แม่ขอบูชาแม่ตะเคียนทองเด้อวันนี้แม่ได้ มาที่นี่แม่ได้มาขอโชคขอลาภขอบุญบารมีเด้อให้แม่มีโชคมีลาภเด้องวดนี้งวดที่แล้วแม่ก็ผิด ช่วยแล้วแม่มีโชคมีลาภมีบุญบารมีเด้อแม่อุตส่าห์มาจากทางไกล สาธุสาธุขอแม่ตะเคียนมาช่วยเหลือแม่ด้วยเถิดสาธุ